สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ฝาก FC ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ก็ FC นะครับ เติมเงินมา สามร้อย บาทนะครับ ก็คนเดิมนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ จะให้รีท่อกับรีเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดแคปซูลนะครับ ก็ตัวเองไม่มีเวลาเล่นนะ แล้วก็คันนี้ก็บวก สิบสี่ ด้วยนะครับ สุดยอด แต่ออฟ ออฟกากมากนะฮะ FC ก็ต้องรีออฟเพิ่มนะ เพื่อไปกันต่อนะ <laughs> โอเคครับทุกคนก็ อันนี้นะครับก็อันนี้เซตเดิมเซตนกเจาะเหมือนเดิมนะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ FC ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ ไม่ค่อยได้ออนเล่นนะครับ เพราะตอนนี้อาจจะมีคุมกำเนิดนะโอเคครับ เขาให้ผมเปิดแคปซูลให้นะครับ ก็เติมมา สามร้อย บาทนะครับ ก็จะได้นะ หกหมื่น แคนนะครับ ให้เปิดแคปเขียวนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ สิบ เม็ดนะฮะ มันได้แค่กี่เม็ดเนี่ย มันได้แค่ ห้า เม็ด หก เม็ด ประมาณ แปด เม็ด เก้า เม็ดนะฮะ ประมาณ สิบ สิบ กว่าเม็ดนะฮะ โอเคฮะ ก็ ลุ้นนะฮะ ว่าจะได้ของดีหรือไม่นะฮะ สองร้อย ล้านจะแตกหรือไม่นะครับ มาครับ โอเค เดี๋ยวเราแยกส่วนบ้างนะ อ๋อ ไม่ต้องแยกนะ เดี๋ยว เราเปิด เราจะซื้อทีละหนึ่งเฮ้ย แต่เราต้องซื้อห้าชิ้นนะ แล้วก็ซื้อหนึ่งชิ้นได้อยู่ โอเคครับ กากมากนะครับ ไม่ได้เลย เกลือนะ เกลือแร่ โอเค หมื่นเจ็ดพัน นะ เรียบร้อยนะครับ เปิดห้าเม็ดก่อนนะครับ ลุยครับ โยนทิ้งไปครับ อ๋อ ได้รีเครื่องมาด้วยนะ โอเคครับ เปิดทีละหนึ่งเม็ดนะครับ เปิดดวงดีนะ นี่ได้มาห้าล้าน ได้ <laughs> มาห้าล้าน ไปครับ เม็ดสุดท้าย ห้าสิบล้านไป ปุ้ง โอ้โห ไม่มานะ เสียใจด้วยนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ไปต่อนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ เครื่องนะครับ เครื่องนะครับ ดูเครื่องแป๊บนะครับ มีเครื่องหรือเปล่านะอ่า มีอยู่นะ เครื่องเน่านะ อันนี้เก็บไว้อยู่นะ เก็บไว้ได้นะ นี่เน่านะครับ มาครับ รีเครื่องให้ FC หน่อยนะ มา ดวงจะดีไหมครับวันนี้ ปัก โอเคครับ ขออีกทีหนึ่งครับ ปึ๊ก เรียบร้อยครับผม กลับเข้าสู่ <laughs> ที่เดิมนะฮะ ส่วนท่อ ท่อยังไม่มีนะ เพราะตอนนี้มีท่อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คือดีแล้วนะ แปดสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ ท่อนี้ก็ยัง โหดีนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่นะครับ หมดแล้วนะนะครับ ก็ หมดแล้วครับ สำหรับการเปิดแคปก็มาลุ้นดวงนะ เพราะว่าแคปเขียวมันก็ได้เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ มันได้ทั้งรีเครื่องรีท่อนะครับรีเครื่องรีท่อ แล้วก็แตกสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านแล้วก็สองร้อยล้านนะครับ ซึ่งเราก็เคยเปิดมาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ วันนี้ขอตัวลา FC ไปก่อนนะครับ ก็ฝาก FC ทุกคนด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ สำหรับใครต้องการสนับสนุนนะครับ ก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เป็นรายเดือนนะครับ รายเดือนนะรายเดือนรายเดือนนี่ อะไรอะ เทสลาสปอยเลอร์หน้าก็มา อ้าวโอ้ คนใจดีให้เต่าเฉยเลยเนี่ยโอ้โห โอ้มีแต่คนใจดีเนี่ยที่นี่เนี่ยโอ้ฝากเปิดแคปหน่อยอ่ะกดดี <laughs> ทุกคน ดู <laughs> ไอ้แคปนี้มันเปิดไม่ได้นะฮะ <laughs> โอเคครับ เล่นผมก่อนลงไลน์นะ <laughs> ก็ฝากให้ทุกคน <laughs> กดทีนะโอเคครับ ไปแล้วทุกคนครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับผม